ช่วง Tip and Trend กับอาจารย์ชูศักดิ์เดชเกรียงไกรกุล กูรูด้านการตลาดของเมืองไทย
ครับท่านผู้ชมครับในครั้งนี้นะครับเราจะมาพูดถึงถอดบทเรียนและเคล็ดลับการตลาดในยุค 2 ต่อ แต่เป็นยุค 2.2 ครับผมทวนอีกทีนะครับในครั้งแรกเนี่ยเราพูดถึงถอดบทเรียนการตลาดในยุคหนึ่งทำยังไงจะทำให้คนจดจำ เราให้ได้รวดเร็วที่สุดแล้วรู้ว่าเราดียังไงเพื่อให้ของเข้าตัวครับ สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือทำยังไงจะยึดพื้นที่ครองสมองของลูกค้าได้ที่เรียกว่า Head นะครับยุคหนึ่งนี่เป็นยุคของ H ตัวแรกที่เรียกว่า Head ครับในยุคที่2เนี่ยนะครับ เราจะทำยังไงให้ลูกค้า เมื่อของเข้าตัวแล้วมาที่ร้านค้าหรือมาณจุดขายแล้วเกิดการตัดสินใจซื้อหรือเกิด action ทดลองสินค้าได้ที่เกิดว่า hand ก็หมายถึง action จากลูกค้าที่เกิดขึ้นนะครับ เพราะในครั้งนี้เราจะพูดถึงในยุคที่ 2.2 นะครับจาก Head มา Hand จาก Hand มา Heart ครับคราวนี้ทำยังไงที่จะทำให้ลูกค้าเนี่ยรักเราครับ เมื่อเขารักเราแล้วเขาจะภักดีกับเรานะบางศัพท์ภาษาอังกฤษบางทีเราเรียกว่า love mark ครับท่านรู้จัก trademark ฮะ trademark ก็หมายเครื่องหมายการค้าแต่ love mark เนี่ยผู้บริโภคเป็นคนให้ครับกฎหมายไม่ได้ให้ กรมทรัพย์สินทางปัญญาให้ trademark ท่านแต่ love mark ผู้บริโภคเป็นคนให้ท่านครับ มันจะทำยังไงให้เกิด love mark ครับ ประเด็นมีอยู่3ประเด็นประเด็นแรกนะครับเมื่อลูกค้าเกิดการมาที่ร้านแล้วเกิดความประทับใจเกิดการซื้อสินค้าไปเกิดประสบการณ์ที่ดีครับ มันจะมีในช่วงต่อระหว่างยุค 2.1 กับ 2.2 เราเรียกว่า experiential marketing ครับคือการตลาดสร้างประสบการณ์ให้ลูกค้าส่วนใหญ่จะพูดถึงอีเวนต์การประกวดถ่ายภาพแข่งขันอะไรพวกนี้เป็นต้นนะฮะหรือการเดินแฟชั่นโชว์การจัดอีเวนต์อย่าง X Games สำหรับเลดบูเงี้ยนะครับหรือการจัดคอนเสิร์ตการจัดการแข่งกีฬานี่คือเป็นพวกอีเวนท์ที่สร้างประสบการณ์ให้กับลูกค้าโดยตรงนะครับเพราะในนี้ในยุคที่ 2.1 ต่อที่ยุคที่ 2.2 เนี่ยในยุคที่ 2.2 เนี่ยคำถามก็คือว่าจะสร้างให้ลูกค้ารักเราได้อย่างไร 1คือทำให้เกิดการประทับใจด้วย Service Marketing ครับ Service Marketing จะประกอบไปด้วย P อีก 3 ตัวนะครับ โดยทั่วไปเราจะท่านเคยรู้จักว่า 4P นะครับ 4P ก็คือตัว Product หมายถึงผลิตภัณฑ์ Price คือการกำหนดราคา Place ก็คือช่องทางการจัดจำหน่าย โปรโมชั่นนะครับก็คือการสื่อสารการโฆษณาและการจัดรายการนะครับเราจะมี P ต่อมาก็คือการให้บริการเนี่ยจะต้องมี place ที่เป็นว่าสถานที่ presentation เราจะทำการนำเสนอยังไง และสุดท้ายก็คือมีเรื่องของ people กับ process เข้ามาเกี่ยวข้อง เพราะ people เป็นคนให้บริการให้บริการตามเลยฮะตาม process ครับเพราะการให้บริการทำให้เกิดความประทับใจนะครับลูกค้าจะรักเรา กับอีก